สวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องอีสานติดวิว มื้อนี้สิพาพี่น้องไปผัดเผ็ดกบ ไปเบิ่งส่วนผสมมีอิหยังแหน่พี่น้อง กบ พริกแกง พริกสด กระเทียม หอมแดง ใบบักหูด กระชาย พริกไทยอ่อน ผงชูรส รสดี น้ำปลา น้ำตาล ซอสหอย ซีอิ๊วดำ ใบกะเพรา ไปเริ่มกันเลยพี่น้อง ก่อนอื่น เอากบที่เราเตรียมไว้มาสับก่อน มักตอนใหญ่กะสับห่างๆ มักตอนน้อยกะสับถี่ๆ พี่น้อง สับไปเรื่อยๆ จนเบิด ขั้นตอนต่อไป ตั้งเตา กระทะลงไป น้ำมันพืช พริกแกง กระเทียมทุบ คั่วไปเรื่อยๆ ให้มันหอม ใส่ใบบักหูด หอมแดงซอย คั่วให้มันหอม หอมแล้ว เอากบที่ฟักไว้ใส่ลงไป คั่วไปเรื่อยๆ ให้มันหอมเข้ากัน เติมน้ำจักหน่อยพี่น้อง รสดีใส่ไป ผงชูรส น้ำตาลใส่จัก 2 ช้อน ซอสหอยพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆ ซีอิ๊วดำ พริกสดซอยเฉียงๆ พี่น้อง พริกไทยอ่อน กระชาย ซอยฝอย ผัดให้เข้ากัน ผัดไปเรื่อยๆ จนซี้นกบสุก เติมน้ำ ผัดไปเรื่อยๆ พี่น้อง พอกบสุกแล้ว เฮาก็ใส่ใบกะเพรา แล้วแล้วพี่น้อง ผัดเผ็ดกบฮ้อนๆ ตักใส่จาน เสิร์ฟได้เลย ผัดเผ็ดกบฮ้อนๆ พี่น้อง กินกับข้าวเจ้า แซ่บแซ่บพี่น้อง เบิ่งคลิปแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดถูกใจ ให้ช่องอีสานรีวิวแหน่เด้อพี่น้อง